ค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีนะคะทุกท่านเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
เอ่อตอนนี้เราอยู่กับทางเจ้าภาพนะคะในวันนี้กับงานแต่งลูกสาวพี่เบิ้มลาโวหรือว่าพี่เบิ้มเวทีไทยนี่ค่ะท่านนี้นั่นเองค่ะตบมือค่ะตบมือตบมือโอเค
ลูกสาวครับผมลูกสาวลูกสาว จ้าสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี วันนี้ก็ไม่มีอะไรปรับปลื้ม
เอาแบบเฮฮานิดนึงนะคะ
วันนี้วันนี้ปรับปลื้ม
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่าน
ค่ะ
ปกติจะจัดเล็กๆไม่ได้บอกใครเอาแบบสมมติว่าเกรงใจเดินทางไม่สะดวก
ค่ะ
อืม
ไม่สะดวกอันนี้นี่นี่พี่ชายชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรบอกนี่
ถึงกลาง
ชิดครับ
นี่ครับไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดมากพี่ชีตครับ
ค่ะ ค่ะคิดคิดค่ะพี่คิดนะ
แล้วนี่นี่แล้วนี่น้องอะไรน้องน้องเอ๋
ครับสวัสดีครับผมน้องเอมไมค์ทองคำ
อ่าเอไมค์ทองคำค่ะ
ไม่ ผมก็เบิ่มไม่ต้องคำไม่ใช่
นะคะ อ่า
พอผมก็วันนี้ปรับ
พี่เบิ้มพี่เบิ้มค่ะแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยพี่เข้ามาอยู่ในวงการเนี่ยได้ยังไงคะพี่
เริ่มต้นเป็นมือกลองสมัยก่อนเล่นอยู่บ้านนอก
อ่า อยู่อะไรนะคะ
อยู่เล่นเป็นมือกลอง
ที่ไหน
อยู่บ้านนอกรู้จักบ้านนอกไหมบ้าน
บ้านบ้านนอกรู้จักในบ้านไหนโอเค
บ้านนอกลพบุรีเป็นมือกลองบ้านนอกก็เล่น
อ่าบ้านนอกที่ลพบุรีโอเคจ้ะ
เชียร์ลำวงมั่งเล่นชาโดมั่งอะไร
มือกองยาวเหรอ
กลองยาวจริงๆเล่นกลองยาวด้วยจริง
โอ้
เหรอ
แล้วพี่เบิ้มอยู่ในวงการมากี่ปีแล้วพี่
ๆไม่ไม่นานประมาณสี่สิบกว่าปี
ไม่ได้
<laughs> เท่าเท่าอายุหนูเลยสี่ <laughs> สิบกว่าปี
อยู่กับพุ่มพวงก็สิบเจ็ดปีที่
โอเค
แก่สิ
ค่ะ
ไป นะครับแต่ขอโทษพอดีมีโทรศัพท์เขามาคืนงานอ๋อ
โอเค อ๋อจ้ะ
เดี๋ยว โจโจขอโทษโจโจรับโทรศัพท์ไปหน่อยแป๊บนึงนะแป๊บ่
อาจ้ะจ้ะจ้ะ
โจโจ รับโทรศัพท์ไปหน่อยเดี๋ยวพอดีมีสายเข้าเขามาคืนงานเออไม่ใช่ไหม
อ่าโอเค อ่าโอเคค่ะ
ก็ต่อนิดนึง
อ่าฝากอ่าอยากจะให้พูดถึงเล่าประวัติความเป็นมาก่อนเข้าวงการนิดหนึ่งตอนที่เข้าวงการเข้ามาได้ยังไง
อ๋อ โหนานมากเข้ามาอยู่วงการ
ค่ะ
ถ้าเล่าไม่มีใครเชื่อมันมันเปลืองโซดาถ้าเรามากเนาะ
ครับ
คือ เมาตายมาอยู่ใหม่ๆก็
เหล้าคนละเหล้า
ก็ใช้ชีวิตมาเยอะเริ่มต้นตีก่อน
ครับ
จ้าเริ่มต้น
ตั้งแต่ก็สิบสิบห้าบาทสมัย
จ้าตอนตอนนั้นยังไม่มีวงดนตรีเป็นของตัวเอง
เป็นลูกจ้างเขาอะไรก็
เออเป็นลูกจ้างเขาเออ
ที่เป็นทุกวันนี้เบิร์กเขาเรียก
ก็เป็นลูกจ้างอยู่
ก็เป็นลูกจ้างอยู่
ใช่ใช่เป็นลูกจ้าง
คือเขาเรียกลมเพลลมพัดที่
สมาคมอะไรนะ
เออ
ผมเป็นนายกสมาคมงานช่วยแห่งประเทศไทยครับ
ค่ะ
งงไหมงงไหม
ค่ะช่วยทุกงาน
ก็ไปไปช่วยจนเขาแต่งตั้งให้แล้ว
ค่ะค่ะ
คือถามตรงนั้นมันมันเป็นบุคลิกแบบเล่นกันสนุกเขาว่างานช่วยคือ
จ้ะ
คือเราว่าง อย่างเงี้ยว่างเงี้ยพี่ๆเนี่ยว่าง
ค่ะ
ก็มาช่วยกัน
อ
ต้องมาช่วยกันื
ม
ทำทุกคนมีงานทำก็ต้องทำงานจะไม่ไม่ใช่มาช่วยทุกวันนะพี่นะ
ครับ
ได้จ้ะจ้ะ
ถ้าช่วยก็ทุกวันต้องใส่แกบก็คงไม่เหลือ
ไปช่วยไปช่วยไปช่วยทำกับข้าวที่บ้านเลยฮะ
เออ ค่ะค่ะอ่าอ่าประมาณนั้น
ก็เลยเอาเวลาว่างไปทำบุญ
จ้ะ
จิตอาจนจิตอาสาให้กับหลวงพ่อหลวงพ่อพระบาทน้ำพุด้วย
ค่ะ
คนไหนเจ็บไข้ป่วยถ่ายรูปมาแล้วก็ขอหลวงพ่อก็จะให้รถวีลแชร์บ้าง
ค่ะ อืม
แพมเพิร์สเตียงอะไรพวกนี้หลวงพ่อท่านเมตตาจะ
ค่ะ
ช่วยทุกคนผ่านตรงนี้ได้หรือติดต่อที่ผมผมก็จะเป็นสะพานบุญทุกวันนี้
ค่ะ
เพราะทุกวันนี้ผมก็เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเด็กก็เนี่ยไปช่วยกันไม่ใช่คนรวยนะครับ แต่คนมีตังค์อยู่ตรงนี้ไม่ไม่ใช่คนรวยคนมีตังค์นะครับ
อื ม
มีครับตอนนี้มีอยู่สามบาทฮะ
นี่ถือว่ามีตังค์นะมีตังค์
ค่ะ
นะก็เลย
อืม
เอาหลักๆก็เลยเอาง่ายๆก็ขอบคุณเรื่องงานวันนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณก็ผ่านพ้นไปด้วยดี
ค่ะ
ฝากบอกนิดหนึ่งทางบ้านทางช่องบางทีเราไม่ได้บอกเพื่อนในวงการเราเยอะ
ค่ะ
เอองานไม่ได้ทางทาง
ก็คิดดูแล้วคะห้าสิบปีแล้วนะที่เขาหมดอยู่ในวงการมากี่ปีได้พี่ตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
โอ้ปีนี้ก็ หกกว่าหกสิบนิดๆจะมองหน้าเลย้
โอ ที่อยู่ในวงการมาป่ะห้าสิบกว่าปีแล้ว
สี่สิบกว่าปี
ครับ
สี่สิบกว่าปีโอเคนะคะที่อยู่ในวงการมานะคะแล้วก็ตอนนี้ให้พี่ฝากวงฝากดนตรีอะไรติดต่อยังไงได้เต็มที่เลย
เดี๋ยวก็เราร่วมด้วยช่วยกัน ก็ ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรก็มีอะไรก็ผ่านน้องต ต้นน้ำมากันได้นะ
ได้เลยอยากได้วงดนตรีนะคะอยากได้เครื่องเสียง
มีระบบเสียงแสงสีเสียงเพราะๆเล็กๆน้อยๆ
เอ อ
อ่ะเราไปทุกงาน
ไปทุกงานงานตรงงานแต่งงานวัดงานบุญงานบวชตรงไหนไปหมด
ตายก็ไปไม่ตายก็ไปไปหมดนะ
ครับผม
โอ้โห
ไม่เชื่อลองตายดูไหมล่ะ
นะ
ไม่ไป
<laughs> อยากได้เครื่องเสียงต้องเบิ้มลาโวนะคะเวที
เรา สนุกสนุก
แล้วงานแต่งพี่เบิ้มคราวหน้าจะเชิญใครไปบ้างฮะ
ไทยค่ะ ค่ะ
โอ้โหคงจะคงจะไม่มีแล้วพี่เอ้ย ดู
<laughs> หมดไวแล้วหมดไวแล้ว
อย่าเพิ่งหมดกันยังไม่หมด
<laughs> ยังไม่หมด
ก็ฝากฝากด้วยเราก็สนุกสนุกเราฝากกันด้วยนะครับฝากด้วยนะครับสาธุสาธุ
อ่าจ้ะ โอเค
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
อ่ะยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้คุยกับพี่ท่านอื่นบ้างนะคะเดี๋ยวอยากให้แนะนำตัวนิดนึงพี่คือใครเอ่ย
ผมเป็นเจ้าหน้าที่นะครับอยู่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านกึ่งวิทย
จ้ะ พี่ชื่อ
ชิดครับ
พี่คิดโอเค
ชิดชิดชอช้างสลิดอเด็กนะฮะ
เออพี่ชิดนะคะโอเคค่ะพี่ชิดค่ะ
ครับ ก็ดูแลคนไข้ที่มีอาการทางจิตที่ทุเลาแล้วที่เรารับจากสถาบันจิตเวชทั่วประเทศมาดูแลนะฮะที่เป็นผู้หญิงล้วนๆเลย
อืม บ้านกึ่งวิถีอยู่ที่ปทุมธานี
ใช่ครับรังสิตคลองหก
โอเค
มีตอนนี้มีกี่ร้อยคนครับ
จ้ะ
ตอนนี้ห้าร้อยห้าร้อยแปดสิบคน
ตอน อ๋อร้อยแปดสิบ
ค่ะอ่า
ที่เราดูแลอยู่ตั้งแต่อายุสิบแปดปีขึ้นไป
ค่ะ
จนถึง เจ็ดสิบแปดสิบก็ยังมีนอนติดเตียงก็ยังมีนะครับ
อ่า มีงานจิตอาสาบอกหนูได้นะร้องเพลงได้เต้นได้ค่ะสายเอ็น
ถ้าใครอยากจะถ้าใครอยากจะ ร่วมบริจาคนะฮะร่วมสนับสนุนกิจกรรมของหน่วยงานก็เรียนเชิญได้นะครับเรายินดีรับพวกแพมเพิร์สพวกผ้าอนามัย
<laughs> ค่ะ อ่า
อะไรพวกนี้นะครับที่ว่าเป็นสิ่งของสำหรับผู้หญิงที่จะ
ค่ะ
เราได้ มาช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของงบประมาณของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ค่ะ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้าจัดงานจิตอาสาเมื่อไหร่อย่าลืมน้องนะบอกน้องไปได้เลยเดี๋ยวเราไป
ได้เลยครับ
ครับ
หน้าสร้างความสุขให้กับก็จะเป็นเด็กๆใช่ไหมคะที่อยู่ในกึ่งวิถีเป็นเป็นผู้หญิง
ไม่ใช่ครับตั้งแต่อายุสิบแปดปีขึ้นไป
สิบแปดปีขึ้นไปก็คือ
จนถึงเจ็ดสิบแปดสิบมีหมด
คนที่คนที่
มีอาการทางจิต
ทางจิตอืม
ที่ทุเลาแล้วเรารับจากสถาบันจิตเวชทั่วประเทศ มาดูแล
ค่ะ ตอนนี้อยู่กันสักประมาณกี่คนคะ
ห้าร้อยแปดสิบ
ห้าร้อยแปดสิบคนนะคะนี่ก็ไปบริจาคกันได้
อีกสามคนอยู่กับพี่เบิ้มแล้วฮะ
ค่ะ
วันนี้ดีใจ
นะมีอะไรก็ไปบริจาคกันได้เป็นเป็นจะเป็นในเรื่องของ
ใช่ฮะ ของกินของใช้ได้หมด
ของกินของใช้ได้หมดนะคะนะ
ได้หมดครับได้หมด
ทำไมเป็นเพิร์ดได้หมด
อ่าได้หมดได้หมด
ได้หมดก็มีนิดมีหน่อยสมมติว่าใครอาจจะมีน้อยอย่างเงี้ย
จ้ะ
ก็สามารถเอาไปบริจาคได้นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาไปครบห้าร้อยแปดสิบคนไม่
ค่ะ
เอาเอาเท่าที่
จำเป็น
อ
มี
เอาเท่าที่มีนะฮะ
ืม
ได้
ได้เลย
ก็เหมือนกับพี่เบิ้มเนี่ยได้
นะ
รวบรวมศิลปินไป
ไปช่วยกัน
ช่วยไปช่วยกันนะครับก็
ไปช่วยนะคะ เดี๋ยวงานหน้าอย่าลืมน้องนะบอกได้เลยไม่ไม่ต้องเกรงใจพี่เราก็งานจิตอาสาช่วยกัน
แกเป็นพี่ชายที่น่ารักนะครับก็เลยมาร่วมงานแสดงความยินดีกับ
ค่ะ
ครับ
ลูกสาวของพี่เบิ้มนะครับที่ได้
ค่ะ นะคะ
เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
จ้า
ตอนนี้รอแต่พ่ออย่างเดียวยังไม่เป็นฝั่งเลยฮะ
ค่ะเป็นแต่ฝาอย่างเดียว
เป็นแต่ฝา
โอ้ย
นะคะเป็นหม้อได้ไหมเอาไม่ใช่คนละเรื่องแล้ว
ครับพี่เอ
คนละเรื่องแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับผมน้องเอครับน้องเอไม่ต้องคำนะฮะ
ค่ะพี่ เอ ไม่ต้องทำโอเคแล้วก็เจอกันหลายงานแล้ว
ใช่ฝากเดี๋ยวเราฝาก รายงานแล้วครับก็ยังไงก็ฝากนะครับเพลงรอของน้องเอประสิทธิ์กันแล้วกันนะ
หลายงานแล้วนะ จ้ะ
ครับแล้วก็ช่วยฝาก กดไลค์กดแชร์ในช่องของดีเจต้นน้ำด้วยกันแล้วกันนะครับผมก็ดีใจดีใจที่ได้มาร่วมงานกับพี่เบิ้มนะวันนี้นะก็คือเรารู้สึกว่าจะมีแต่กลุ่มศิลปินพวกเรามา
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ จ้ะ จ้ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็
แล้วก็เจอกันแทบทุกงานอ่ะ
คือทุกงานถ้าเป็นในเรื่องของงานจิตอาสานะครับพวกเราก็จะเป็นสะพานบุญให้กับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นงานของพระบาทน้ำพุ
เออ ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นงานจิตอาสาต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวก่อน
ค่ะ จ้า จ้า
เดี๋ยวฝากดีเจต้นน้ำด้วยนะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะฝากช่องหนูด้วยนะคะดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะ
ครับ
หลักๆเราจะลงช่อง YouTube ไปกดติดตามกันนะ
ครับผม ครับผม
ดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มเป็นทั้งดีเจและก็ตลกน้องใหม่ในวงการที่สวยและก็เซ็กซี่
อ่า
และได้ได้เชิญ
นะครับ
ที่สุดในวงการ
ยิ้มมา เสียไปกี่บาท
ค่ะ
ไม่ได้ซื้อ
ขอไปขออาเป็ดเชิญยิ้มมาค่ะขอใช้เชิญยิ้มจากอาเป็ดเชิญยิ้มมาโอเคค่ะ
แต่ก็ ก็อย่าลืมฝากติดตามกันแล้วกันเนาะที่จะยิ้มนะในเพจข้างล่างนี้เนาะโอเคครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
จ้าโอเคฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะยังไงก็ฝากช่องของเราด้วยนะคะเดี๋ยวตามมาชมภาพบรรยากาศภายในงานกันนะคะตามมาเลยค่ะ